ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone โฟร์ Extreme เช่นเคยครับผมทุกคนแล้วคลิปนี้นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าที่เห็น แซด เอ็ม หรือว่าพ่อค้าแม่ขายเนี่ยโพสต์เมนต์ไม่ใช่โพสต์นะครับโข่งขายของนะครับก็คือรับกด ดี อี Shop ลดสูงสุดเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับกดแบบเนี้ยเขาไม่ขาดทุนหรอหรือยังไงนะครับผมอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมแบบว่าในราคาใน ดี อี Shop เนี่ยอย่างเช่นสว่านนะที่คนแบบฮิตๆซื้อเลยนะผมซื้อนอกตอนนี้นะทำไมสว่านเนี่ยอันละสี่สิบเก้าบาทเลยนะสิบอันที่ซื้อใน ดี อี Shop นะครับผมก็สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแล้วทำไมไปขายสิบอันแค่สองร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยแปดสิบบาทนะครับราคานี้ไม่ขาดทุนย่อยยับเลยเหรอถ้าขายประมาณสองร้อยแปดสิบบาทนะสิบอันก็ขาดทุนไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับขาดทุนไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคนทำแบบนี้เขาไม่เจ๊งเหรออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมอ่าผมก็ได้เรียบเรียงข้อมูลมาให้แล้วนะครับทุกคนก็ตามหน้าเว็บนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับผม Zone โฟร์ Top Up ก็คือโปรโมชั่นสุดแจ่มว้าวเติมเงินนะครับก็คืออันดับแรกเลยเรามาดูตรงนี้ครับ มันจะมีบอกเลยนะครับผมว่าเราเติมเนี่ยเราจะได้โบนัสกี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสมมุติ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจะไม่มีโบนัสให้เนาะแล้วก็สามร้อยบาทเนี่ยจะบวกโบนัสเข้าไปอีกให้อีกหกร้อย ดี อี เนาะห้าร้อยบาทเราได้ ดี อี เพิ่มอีก สองพันห้าร้อย นะครับถ้า หนึ่งพัน เนี่ยเราได้ ดี อี เพิ่มอีก หมื่นหนึ่ง นะครับมันจะได้แบบโบนัสขึ้นไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยิ่งเติมเยอะยิ่งแบบว่าได้โบนัสเยอะนะครับถ้า ห้าพัน เนี่ยผมไม่แน่ใจนะได้ ดี อี เท่าไหร่นะ ห้าพัน น่าจะได้ประมาณสัก หกแสน ดี อี มั้งนะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งมีเว็บเติมเกมที่ถูกเลยนะผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่กำลังมองหาบัตร ไอ ดี เติมเกมนะครับผมบัตรเติมเกมก็เข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับผมเติมไปแล้วนะครับถูกที่สุดเลยนะครับเป็นเว็บที่ถูกที่สุดรับรองรับประกันได้เลยครับผมอันดับแรกครับผมคลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้เลยนะครับผมเติมเครดิตเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะทุกคนในลิงก์นี้เลยนะครับผมทุกคนกดเข้าไปครับผมแล้วก็จะมาหน้าเติมเครดิตครับผมมันจะมี True True Money Wallet นะครับผมแล้วก็โอนเป็นพร้อมเพย์นะครับผมระบุจำนวนเงินนะครับผมเราจะเติมเท่าไหร่ครับผมผมใส่ไปเลยครับ หนึ่งพัน ครับทุกคนแล้วก็กดยืนยันการทำรายการครับโอเค Success แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่สิบหก บาทนะครับ หนึ่งพันสี่สิบหก บาทครับผมพอสแกนเสร็จนะครับผมเราจะได้เครดิตตรงนี้นะครับเราได้เครดิตตรงนี้เป็นประมาณ หนึ่งพัน นะครับประมาณ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เรากดมาหน้าหลักครับทุกคนแล้วก็กดบัตรเติมเกมครับแล้วก็เราเลือกนะครับผมเป็นเลเซอร์นะครับทุกคนเราเลือกเป็นเลเซอร์นะกดเลเซอร์ครับเราเลือกบัตร หนึ่งพัน เนี่ยเห็นไหม หนึ่งพัน เราเติมเข้าไป หนึ่งพัน เมื่อกี้เราจะได้ส่วนลดนะครับผมเป็น เก้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมจาก หนึ่งพัน นะครับลดไป แปดสิบ บาทเลยนะทุกคนกดครับผมกดเข้าไปครับมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับผมกดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคพอขึ้นแล้วนะครับผมเรากดตรงนี้ครับตรงกล่องจดหมายครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวงเล็บไว้ให้นะครับผมเครดิต สามสิบ บาทเราเหลือ สามสิบ บาทเนาะแล้วก็กดตรงกล่องจดหมายครับผมกดไปเลขหนึ่งนะครับ กดปุ๊บ โอเค ทุกคนพอเรากดเข้ามากล่องจดหมายใช่ไหมมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเลือกหัวข้อที่สองนะครับผมตรงนี้เลยบัตรเติมเงินโปรโมชั่นนะครับที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เราก็เอาโค้ชนะครับผมไปเติมนะครับเอาโค้ชตรงนี้เลยนะครับผมไปเติมนะครับที่หน้าเว็บเกมนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าหน้าเว็บเกมนะครับ Top Up เติมเงินครับผม login ไอ ดี ให้ถูกนะครับผมแล้วก็ใช้บัตรเลเซอร์นะครับก็คือ Go นะครับอันนี้เลยนะครับกดเข้าไปครับอันใต้อ่า คิว อาร์ code เลยนะทุกคนกดเข้ามาครับผมแล้วก็ใส่ serial แล้วก็ PIN เข้าไปนะครับแล้วก็ไปคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ serial ปั๊บใส่ serial ไปแล้วก็ PIN ครับคัดลอกไปแล้วก็ Control V ครับแล้วก็ Submit ครับผมกดไปแล้วก็รอนิดนึงนะครับผมมันหมุนอยู่ระบบกำลังแบบว่าตรวจสอบอยู่นะครับแล้วก็ทำรายการเติมเงินสำเร็จนะครับผมได้บัตร H Road เนาะตามโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็มีอ่าใบบวกยี่สิบอันนะแพ็คแพ็คยาแพ็คมานานะครับอีกหนึ่งอันนะครับผมตามนี้ครับผมที่เราเติมไปเมื่อกี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะแต่เราได้ส่วนลดครับทุกคนตามนี้นะเราได้ส่วนลดครับตามนี้นะที่เราเติม หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราจะเสียไปแค่เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับเราได้ส่วนลดแปดสิบ บาทเลยนะทุกคนเว็บที่เติมเกมผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับอ่ะตามนี้นะครับยิ่งได้แบบว่าบัตรที่ถูกมาเติมนะครับโอ้โหแบบว่ายิ่งลดเข้าไปอีกนะครับเรายิ่งได้กำไรเข้าไปเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยว่าโปรโมชั่นเติมเงินมันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับอันดับแรกเลยห้าสิบ บาทเราได้อ่าบัตรอันนี้มาแล้วนะครับห้าสิบ บาทเราก็ได้บัตรอันนี้มาสิบใบแล้วนะครับอันนี้ขายได้ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่นะเก้าสิบ บาทเราก็ได้บัตรอ่า Hotel มาอีกสิบใบนะแลกเปลี่ยนได้แต่พวกเนี่ย เอช พี แล้วก็ เอส พี เราเนี่ยแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแลกเปลี่ยนได้ทั้งหมดก็คือบัตร Park Arcade Hotel Hotel Arcade Harem Arcade นะครับแล้วก็ Arcade Life ก็คือหัวใจนะครับห้าอันแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามร้อยบาทก็จะมี Hotel Arcade สิบอันนะครับ Harem ห้าอันครับ H Road ห้าอัน Boss Sub ห้าอันครับแล้วก็ใบบวกอีกหนึ่งเอ้ยอีกห้าอันนะครับแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็เอาไปขายได้ตังค์อีกนะครับแล้วก็ห้าร้อยบาทเนี่ยได้ตามนี้เลยครับผม H Road Subway นะครับอ่าใบบวกสิบใบนะครับ หนึ่งพัน บาทได้ H Road ยี่สิบใบเนาะ Subway ยี่สิบอ่าใบบวกยี่สิบแล้วก็ยาแพ็คแพ็คยาอีกหนึ่งอันนะครับผม สองพัน บาทก็ H Road ยี่สิบใบ Subway สิบใบนะครับแล้วก็บอสจีนอีกสิบใบแล้วก็พรีเมียมตั้งร้านเจ็ดอ่าหนึ่งวันนะครับสเปอ่า premium shop เนาะอันนี้น่าจะหักภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ว่า สองเปอร์เซ็นต์ มั้งน่าจะไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคนแล้วก็ใบบวกอีกสี่สิบใบเลยนะสำหรับอ่าโปรโมชั่น สองพัน บาทเนาะเราต้องกดเติมแต่ละโปรโมชั่นนะถ้าใครอยากได้ไม่ใช่ว่ามีหมื่นหนึ่งก็เติมหมื่นหนึ่งไปเลยอ่ะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเติมหมื่นหนึ่งอ่ะโปรโมชั่นทั้งหมดมันจะรับให้มันจะให้หรือเปล่าหรือว่ามันจะได้แค่โปรโมชั่นมันมีสูงสุดเนี่ยแค่โปรโมชั่น ห้าพัน เนี่ยเราก็เติม ห้าพัน สมมุติมีเงินหมื่นหนึ่งนะเติม ห้าพัน นะครับแล้วก็เติม สามพัน แล้วก็เติม สองพัน นะเออเติมไปทีละโปรโมชั่นแล้วกันนะเอาเอาประมาณนั้นนะครับทุกคนอ่ะ สองพัน ก็มีปานประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่น สามพัน ได้กันแตกหนึ่งใบนะครับผม Subway Arcade ห้าสิบใบแล้วก็ Unique อ่าใบบวกชุดนะครับ Unique Attack สิบอันแล้วก็ Defense อีกสิบอันนะครับตั้งร้านหนึ่งวันหนึ่งอัน แพ็คยาใหญ่ สี่ อันนะครับ โอ้ อันนี้แพ็คยาใหญ่อันละประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเลยนะ ก็คือเรา เราเติม สามพัน บาทเนี่ย เราได้ cash ด้วย เราได้ อ่า โบนัส cash เข้าไปด้วย แล้วก็เราได้ของโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ บัตร sub ก็ประมาณ สิบสองเค เนาะ อันนี้ก็ไปตีเงินกันเอานะ ใบบวกก็กันแตกก็ใบละประมาณ ร้อย บาทนะ อันนี้ก็ Unique Attack อ่า ใบบวกอันนี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดู ดูราคากันเอาเองนะ แพ็คยาอีก เราได้ตังค์มาเยอะแล้วเนี่ย อันนี้ สองร้อย สามร้อย แล้วเนี่ย บวก อันนี้ผมบวกแค่ใบบวกกับ อ่า แพ็คยานะ ผม เราได้ตังค์มา สามร้อย แล้วนะ <laughs> นะครับ เหลือเงิน cash ที่เรายังไม่ได้ไปกดอีกนะครับ อ่ะ โปรโมชั่น ห้าพัน ครับ Arcade Subway ห้าสิบ อันครับ ส่องอีก หนึ่ง อันครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะ แล้วก็กันแตก สอง อันครับ ได้ ได้ใบ rare attack ด้วยนะครับผม ห้า อัน แล้วก็ใบ rare def ห้า อันนะครับ premium shop หนึ่ง วันครับ สว่านคู่ ห้า อันนะครับ โอ้โห อันนี้คือแบบได้กำไรแบบถ้าคนมีทุนเยอะๆอ่ะ แล้วก็มันต้องใช้เวลานะ อ่า พวกที่ขายของนะทุกคน ก็ต้องเสียเวลาไปกับการนั่งขายของด้วยเหมือนกันนะครับ ตามนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีโปรโมชั่นบอกนะครับ นี่ไง อ่านได้เลยนะผมรายละเอียดโปรโมชั่นเติมเงินผ่านหน้าเว็บนะครับ ด้วยบัตรประเภทใดก็ได้ทุกช่องทางเนี่ย ในราคา ห้าสิบ บาท เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ห้าพัน นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ครบเลยก็เติมไปทีละโปรโมชั่นแล้วกันนะ โปรโมชั่นแรกก็ ห้าสิบ เนาะ แล้วก็ เก้าสิบ เนี่ย ทุนทั้งหมดมันจะหมดไปเท่าไหร่วะ ถ้าเติมครบทุกโปรโมชั่นเนี่ย ก็จะหมดไป แปดพัน หนึ่งหมื่น หมื่นเอ็ด หมื่นห้า เอ่อ หมื่นแปด แล้วก็อันนี้อีก สองร้อย สองหมื่น ครับ สองหมื่นเก้าสิบ บาทนะ โปรโมชั่นทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราจะได้ทุกโปรโมชั่นเนี่ย เราต้องเติม สองหมื่นเก้าสิบ บาทเลยนะทุกคน ตามนี้ครับ อ่ะ ไขข้อสงสัยเลยนะ ว่าทำไมเขาถึงลดเยอะถึงขนาดนั้นนะ บางคนก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บางคนก็ สามสิบถึงสี่สิบ อะไร สี่สิบ น่าจะหายากนะ น่าจะไม่มีหรอก สูงสุดน่าจะประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่ลดจริงๆนะครับทุกคน อ่ะ ตามนั้นครับ น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะ ว่าทำไมแบบเขาถึงลดเยอะนะครับ คนที่มีทุนจริงๆนะทุกคนถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ เนี่ย คนนี้ขายผมก็ซื้อประจำนะกับคนนี้นะทุกคน อ่า ตามนั้นเลย สว่านหนึ่งหัวเนี่ยก็อยู่อันละประมาณ ยี่สิบเก้า บาทเนาะ เอามาขายใน ซื้อมาขายเนี่ยก็ตกอันละ สิบห้า บาท แต่ถ้าซื้อนอกเนี่ย จ่ายเงินนอกก็ตกอันละ สิบ บาท สิบสอง บาท อะไรเงี้ย ถูกมากนะครับ ถ้าซื้อนอกนะครับ ลดไม่พอ ซื้อนอกก็ลดไปอีกนะครับ เออ ตามนั้นนะทุกคน สำหรับการไขข้อสงสัยนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะผม ว่ารับกด ดี อี ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ เขาไม่ขาดทุนหรอนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ถ้ามันเป็น อ่า ความรู้สำหรับใครบางคนก็ผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันนะทุกคน อ่ะ เช่นเคยครับผมทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว